ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระกำแพงเปิดโลก จังหวัดกำแพงเพชร การสร้างพระพิมพ์ในเมืองกำแพงเพชรนั้น สันนิษฐานว่ามีมานับตั้งแต่สมัยสุโขทัย ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า นิยมทำด้วยวัสดุต่างๆ เช่น ว่าน ดินผสมว่าน ชินเงิน ตะกั่วผสมดีบุก ดินเผา จึงเห็นได้ว่าพระพิมพ์เมืองกำแพงเพชร เป็นที่นับถือในพุทธคุณด้านโชคลาภและการป้องกันพยานอันตรายต่างๆ จึงเป็นที่ต้องการของคนทั่วไปนับแต่อดีต พระเปิดโลกที่เป็นพระเครื่องนั้นจะพบมากที่สุดที่จังหวัดสุโขทัยและกำแพงเพชร มีพบอยู่หลายกุด้วยกัน ซึ่งก็มีทั้งที่เป็นพระเนื้อชินและเนื้อดินเผา พระเปิดโลกที่เป็นเนื้อดินเผานั้นจะนิยมพระที่พบในจังหวัดกำแพงเพชรมากกว่า เนื่องจากเป็นพระเนื้อดินเผาที่มีเนื้อละเอียดหนึกนุ่ม มีการพบพระเปิดโลกในจังหวัดกำแพงเพชรอยู่หลายกรุด้วยกัน เช่น กรุวัดบรมธาตุ กุวัดพิกุล กุวัดกโรไทย กรุวัดพระแก้ว กุวัดอาวาสน้อยเป็นต้น พระเปิดโลกที่พบในกุของจังหวัดกำแพงเพชร จะมีชื่อเรียกคำนำหน้าว่าพระกำแพงเปิดโลก แล้วตามด้วยชื่อพิมพ์หรือกุต่อท้าย กรุที่นิยมมากที่สุดก็จะเป็นกุวัดพิกุล ที่มีเนื้อดินละเอียดหนึกนุ่มมากที่สุด พระกำแพงเปิดโลกมีการขุดค้นพบกันในหลายกุหลายจังหวัด แต่ที่ได้รับความนิยมสูงเรียกได้ว่าสมัยก่อนเป็นที่ฮือฮาเทียบเท่าหรืออาจจะมากกว่าพระกำแพงซุ้มกอ และพระกำแพงเม็ดขนุนเสียอีก เนื่องด้วยพุทธศิลปะที่บรรจงสร้างอย่างอ่อนช้อย ตามแบบฉบับของศิลปะกำแพงเพชร ซึ่งสามารถถ่ายทอดอารมณ์สู่องค์พุทธปฏิมากรรมได้อย่างลงตัวและสมบูรณ์แบบ กอบกับพุทธลักษณะพิมพ์ทรงซึ่งเล็กกระทัดรัด บูชาพกพาติดตัวได้สะดวก และพุทธคุณครบเครื่องทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีก็เป็นเลิศปรากฏแก่สายตา และเป็นหนึ่งพิมพ์ที่ได้รับฉายาว่า มีกูไว้ไม่จนเช่นกัน ชื่อพระกำแพงเปิดโลก เรียกขานตามพุทธอริยบทของพระประธาน ซึ่งแสดงปางเปิดโลก คือพระกรจะทอดขนานกับลำพระองค์ ตามพุทธประวัติ ปางนี้เป็นปางที่พระพุทธองค์เสด็จมาจากดาวดึงส์ หลังจากการเทศนาโปรดพระมารดาและได้แสดงอิทธิฤทธิ์เปิดทั้งสามโลก คือ โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ และโลกนรก ให้สามารถมองเห็นซึ่งกันและกันได้ องค์พระที่ขุดพบส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อดิน มีเนื้อว่านและเนื้อชินบ้าง แต่ก็ไม่มากนัก ดินที่นำมาสร้างองค์พระเป็นดินในแถบเมืองกำแพงเพชร จึงมีความหนึกนุ่มและละเอียด เมื่อได้รับการสัมผัสจะมันวาว มีคราบนวลกรุลาลักษณ์และคราบไคล ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประการหนึ่งในการพิจารณา มีทั้งหมดสองพิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก ลักษณะเป็นพระพิมพ์ครึ่งซีกที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดมาก รายละเอียดขององค์พระประธานที่ประทับยืน พระพักตร์ตรงบนอาสนะฐานสูง ซึ่งมีทั้งแบบราบเรียบและแบบนูนยื่นออกมานั้น จึงไม่ค่อยปรากฏชัดเจนนักทั้งพระเนตร พระนาสิกและพระโอษฐ์ แต่จะเห็นรายละเอียดของเส้นโดยรอบแสดงถึงพระเกศ วงพระพักตร์ลำพระองค์ และพระจีวรซึ่งทอดยาวลงมาถึงข้อพระบาท ในองค์ที่กดติดชัดเจนทำให้แลดูด้อยไปบ้างในเรื่องของความงดงามทางพุทธศิลปะ พระกำแพงเปิดโลกของกู่วัดพิกุลมักจะทำเป็นพระพุทธรูปยืนอยู่บนฐานที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่อนข้างสูง จึงมักจะเรียกกันว่าพระกำแพงเปิดโลกยืนตอ สันนิษฐานว่าเนื่องจากเป็นพระที่มีขนาดเล็ก ช่างผู้แกะแม่พิมพ์พระจึงไม่ได้แกะรายละเอียดของฐานพระไว้ ทำให้มองดูคล้ายกับว่า พระพุทธรูปยืนอยู่บนตอไม้ ผู้ที่ตั้งชื่อพระในสมัยแรกๆที่พบพระก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ตั้งชื่อตามรูปพระที่เห็น เพื่อให้แยกชื่อจากพระ พิมพ์อื่นๆเท่านั้น และที่เรียกชื่อนี้กันต่อๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ พระกำแพงเปิดโลกของกู่วัดพิกุลมีทั้งแบบพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก แต่ทั้งสองพิมพ์ก็มีขนาดย่อม พระกำแพงเปิดโลกกู่วัดพิกุลพิมพ์ใหญ่ก็จะเรียกกันว่าพระกำแพงเปิดโลกยืนตอ ส่วนพระเปิดโลกกุวัดพิกุลพิมพ์เล็ก มักจะเรียกกันว่าพระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลาง หรือเรียกสั้นๆว่าพระเม็ดทองหลาง เนื่องจากมีขนาดเล็กและคล้ายๆกับเม็ดต้นทองหลาง ซึ่งพระทั้งสองพิมพ์นี้เป็นพระที่หายาก โดยเฉพาะพระพิมพ์เล็ก คือพระพิมพ์เม็ดทองหลางนั้นยิ่งหายากมาก สะสมราคาสูงทั้งสองพิมพ์ แต่พระพิมพ์เม็ดทองหลางจะสูงกว่า เนื่องจากหายากกว่า พระกำแพงเปิดโลกนี้ได้รับการกล่าวขวัญกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ จึงมีการทำเทียมเลียนแบบออกมาค่อนข้างสูงมากจนถึงปัจจุบัน การพิจารณาก็ต้องมีดุลพินิจพิเคราะห์กันอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยใช้หลักการสังเกตจากคุณลักษณะเฉพาะของเนื้อขององค์พระ พุทธลักษณะและพุทธศิลป์ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของพระเครื่องเมืองกำแพงเพชรทุกพิมพ์ ของแท้มีจำนวนไม่มากนัก ผู้ที่มีไว้ต้องการเก็บรักษาไว้บูชา ค่านิยมค่อนข้างสูงเอาการ อีกทั้งสะสมราคาก็สูงพอควรเลยทีเดียว ครับ และนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ